สวัสดีครับนักเรียนป .สาม ทุกคนพบกับอักษรออนเลินวิชาอะไรเอ่ยวิชาวิทยาศาสตร์นะครับพบกับครูแม็กและหนังสือคู่ใจของเราครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .สาม เล่มที่หนึ่งของอักษรนั่นเองครับจากความรู้ในบทที่ผ่านๆมานะครับเราก็ต้องมาใช้กับในบทนี้นะครับผมนี่เลยฮะคาบเรียนนี้จะเกี่ยวข้องกับนี่เลยปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับเป็นครั้งที่สองแล้วความรู้ทั้งหมดจะเอามาใช้ต่อนะครับเพราะว่าในคาบเรียนนี้เราจะทำกิจกรรมกันนะครับชอบมาชอบมาเอาละครับแต่ก่อนอื่นนะครับแหมของเก่าเนี่ยลืมทุกทีเลยนะครับบอกให้ทวนไงจริงไหมโอเคมาทวนให้ครับปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับตกลงเราบอกว่าเหมือนหรือแตกต่างจากมนุษย์ครับ เหมือนครับสามอย่างครับอาหารอากาศและก็น้ำครับส่วนนะครับความแตกต่างก็จะอยู่ลึกเข้าไปเพราะว่าอาหารที่สัตว์แต่ละชนิดกินเนี่ยมันไม่เหมือนกันและมันก็ไม่เหมือนกับมนุษย์นะครับเราก็จำกันได้ว่าสัตว์เนี่ยมีทั้งกินสัตว์ด้วยกันเองแล้วก็กินพืชนะครับส่วนบางชนิดนั้นก็กินทั้งพืชแล้วก็กินทั้งสัตว์นะครับในคาบเรียนนี้นะครับเราจะทำกิจกรรมที่สองกันครับเป็นกิจกรรมนะครับชื่อว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับ ก็จุดประสงค์เลยครับหนึ่งสังเกตและบรรยายสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ได้นะครับสังเกตและก็บรรยายได้นะครับครูแม็กเนี่ยเชื่อว่าพวกเราตอนนี้บรรยายได้แล้วเพราะเราเรียนมาแล้วในคาบที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ความรู้นั้นมาจากการสังเกตครับเราได้ความรู้นั้นมาจากการอ่านหนังสือหรือไม่ก็จากที่คุณครูของเราแล้วก็ครูแม็กเนี่ยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับคราวนี้เราจะทำกิจกรรมเพื่อทำให้เอ่ยจะได้สังเกตแล้วก็หาความรู้ด้วยตัวเองไงโอเคไหมต่อมาครับเราจะได้ตระหนักถึงนะครับประโยชน์ของอาหารน้ำและก็อากาศด้วยนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับจะได้แบบไม่ลืมให้อาหารไงเหมือนฟ้าใสไงโอ้โห นะหนูนี่เศร้าเลยนะครับโอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ในกิจกรรมนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับผมเริ่มต้นจากหนึ่ง ถาดหนึ่งใบครับ สองสำลีหนึ่งแผ่นครับสามสายวัดครับผมป๊าบและสี่โหลแก้วนำมาหนึ่งโหลนะครับโหลแก้วไงใสๆไงทายสิเดี๋ยวเอามาต้องใส่ใคร ใส่น้ำแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าเราจะเลี้ยงอ่าใช่เลี้ยงปลานะครับห้าครับแหล่งข้อมูลเช่นอินเทอร์เน็ตนะครับหรือหนังสือจากในห้องสมุดนั่นเองครับจัดกันต่อเนื่องครับหกอาหารปลาหนึ่งซองนะครับเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอาแบบว่าที่ปลาเขาชอบกินนะงำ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 นะครับเจ็ดครับของตกแต่งโหลปลาด้วยนะครับต้องตกแต่งให้สวยงามแปดครับลูกปลาหางนกยูงครับเน้นนะลูกปลาหางนกยูงอ่าเอาลูกมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงจนมันปะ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 โตขึ้นมานั่นเองครับเก้า กระชอนตักปลาหนึ่งอันกระชอนคืออะไรเอ่ยนะครับอุ๊ยอุ๊ยจะตักปลาจะตักปลาเอาช้อนไปตักไม่ได้เอาทัพพีไปตักไม่ได้ตักยากเลยเพราะว่ามันจะกวักน้ำไปด้วยไงพอกวักน้ำปุ๊บเราจะช้อนปลาจะช้อนปลาเอาปลาก็โดนน้ำผลักไปข้างหน้าแล้วเลยช้อนลำบากครับต้องใช้เป็นกระชอนกระชอนคืออะไรตรงนี้เนี่ยครูแม็กคิดว่าเด็กนักเรียนป สาม บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นลวดกลมๆแล้วก็เป็นไม้นะครับด้ามจับเป็นไม้ถ้าแบบแพงๆหน่อยก็เป็นอะไรเป็นโลหะนะครับเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีตาข่ายตาข่ายอ่าแบบนี้อ่าตาข่ายแบบนี้ เวลาพวกเราต้องการจะจับปลาเนี่ยเราก็เอาไปช้อนปลานะครับแบบนี้จะช้อนง่ายเลยเพราะว่ากระชอนเนี่ยมันมีรูนะครับพอกวักไปปุ๊บเนี่ยน้ำก็ทะลุรูแล้วก็กระชอนก็ไปข้างหน้าได้แบบรวดเร็วอ่าแล้วก็จับปลาขึ้นมาได้นะครับโอเคเก้าอย่างนะครับเตรียมให้ครบนะถ้าเตรียมครบแล้วก็มาดูกันเลยครับลองทำดูนะครับตอนที่หนึ่งบอกว่า แบ่งกลุ่มนะครับแล้วช่วยกันจัดโหลแก้วให้เหมาะสมกับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกปลานะครับอ่าเอาโหลแก้วมานะครับแล้วก็ต้องเน้นคำนี้ครับเน้นคำนี้เลยครับว่าต้องนะครับช่วยกันจัดโหลแก้วให้นะครับเหมาะสมกับการเป็นที่อยู่อาศัยของลูกปลานะครับสองสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกปลาไปเลยครับ อ่า อ่าเป็นไง เล่นเกมอยู่ไม่ใช่หาข้อมูลหาข้อมูลอ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองอืมนะครับเราจะต้องดูว่าลูกปลาเนี่ยนะครับเขาต้องทานอะไรเขาต้องแบบเลี้ยงยังไงหาข้อมูลมาครับและเราต้องเป็นไงเลือกใช้เครื่องมือในการวัดการเจริญเติบโตนะครับของนะครับลูกปลาหางนกยูงด้วยถ้าเราอยากรู้ว่าเขาโตขึ้นเยอะหรือน้อยเราก็ควรต้องทำไมเอ่ยอ่าไปวัดความยาวของเขาจริงไหมนะครับอ่าแล้วครับแล้วก็พยากรณ์นะครับพยากรณ์คำตอบนะครับนะครับว่าเดาซิว่าสี่สัปดาห์เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งผ่านไปสัปดาห์ที่สองผ่านไปเราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกปลาหางนกยูงที่เราเลี้ยงนะครับอ่ะไหนนะครับแบ่งกลุ่มแล้วมาจัดโหลแก้วกันเลยโอ้ยสวยงามนะครับมีอะไรกันบ้างนี่ไงกระชอนที่ครูแม็กบอกเห็นไหมกระชอนนะครับ นี่อะไรเอ่ยอาหารปลาอาหารปลานะครับจัดโหลแก้วนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะใส่ทรายละเอียดลงไปใส่ทรายละเอียดลงไปโรยหินด้านหน้าสักเล็กน้อยโรยหินด้านหน้าสักเล็กน้อยนะครับอ่าใส่ก้อนหินก้อนใหญ่เพื่อความสวยงามครับอ๋อมีหอยด้วยนะฮะอ่ามีหอยเอามาจากเปลือกนะครับไปจับหอยทากแล้วก็โยนลงไปนี่หอยทากตายนะครับโอ้เอามาจากเปลือกพอไปเก็บหอยมาตามชายทะเลอ่าใส่ดาวทะเลด้วยแต่เดี๋ยวก่อนดาวทะเลดาวทะเลดาวทะเลชื่อของมันคือดาวทะเลเป็นนะฮะสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่นะครับในทะเลนะครับนั่นแปลว่านะครับอันนี้ต้องเป็นของปลอมแน่ๆเลยนะฮะถ้าเอามาใส่ในน้ำจืดเนี่ยเดี๋ยวดาวทะเลเสียชีวิตนะอ่ะใส่พืชน้ำเพื่อความสวยงามโอเคเหมาะสมกับน้องปลาหางนกยูงของเราแล้วนะครับนี่มีฟองอากาศด้วยเพราะต้องไหมต้องหายใจบุ้ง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 อ่านะครับอ่าครับสามคนนี้ก็นะครับรับหน้าที่คนนี้จัด นะครับจัดเลยนะจัดเลยนะคนนี้ทำหน้าที่อะไรเอ่ยจดบันทึกนะครับคนนี้ทำหน้าที่เลยอ่ะยืนให้กำลังใจเห็นไหมงานสบายสุดเลยคนนี้นะนะครับอ่าครับผมเรียบร้อยนะครับสี่สัปดาห์ผ่านไปนะครับต่อมาครับผมเราก็พยากรณ์คำตอบไปแล้วใช่ไหมนะครับเราก็สังเกตการเจริญเติบโตทุกๆสัปดาห์เป็นเวลาสี่สัปดาห์ผ่านไปนะครับผ่านไปครบสี่สัปดาห์ปุ๊บนะครับเราก็นี่เลยฮะอภิปรายสรุปผลการทดลองนะครับแต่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 มีนะครับข้อควรระมัดระวังดังนี้ครับ ทำกิจกรรมอย่างปลอดภัยนะครับขณะทำกิจกรรมควรระมัดระวังโหลแก้วโหล แก้วทำมาจากแก้วกระแทกแรงได้ไหมไม่ได้ทำหล่นได้ไหมไม่ได้หล่นปุ๊บเป็นไงแตกเลยแล้วถ้าเกิดแตกออกมาจะเป็นไงเอ่ยโอ้โหมีคมเลยนะถ้าเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดนี่คือมีคนเดินมาเหยียบโอ้ยเลือดไหลเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะต้องระวังมากๆเลยนี่ครูแม็กเตือนแล้วนะครูแม็กเตือนแล้วนะอ่ะโอเคครับทีนี้ตารางนะครับผลการทำกิจกรรมของพวกเราก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับระยะเวลานะครับเรารอเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์อืมนะครับและการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงเป็นอย่างไรครับก็พยากรณ์กันไปว่าอะไรเอ่ยคาดคะเนนะคาดคะเนกันว่าอืมสัปดาห์ที่หนึ่งก็น่าจะมีการเจริญเติบโตนะครับอ่าเจริญเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือตัวยาวขึ้น นะฮะความยาว ความยาวของลำตัวก็ต้องเป็นไงเอ่ยต้องเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ให้อาหารให้อาหารให้อาหารครูแม็กคิดว่านะครับสัปดาห์ที่สองก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นเหมือนกันสัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่ครูแม็กก็ขอใช้คำตอบจากด้านบนเลยมันต้องความยาวเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยอ่าโอเคนะครับ เสร็จเนอะทีนี้ครับมาดูผลการทดลองกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับครูแม็กพบว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจากความยาวของปลาหางนกยูงตอนแรกเนี่ยเป็นแค่ลูกปลาใช่ไหมอาจจะยาวเพียงแค่นะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรน่ารักจังเลยตัวเล็กจังเลยหนึ่งซมหนึ่งเซนติเมตร โอเคครับผ่านไปหนึ่งสัปดาห์โอ้โห มาวัดดูตกใจมากเลยครับโอ้โหกลายเป็นหนึ่งครับผมจุดสามเซนติเมตรครับแปลว่าเกินหนึ่งเซนมานิดนึงใช่ไหมเกินมานิดนึงครับ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรเอาละครับสองสัปดาห์ผ่านไปครับกลายเป็นนี่เลยครับหนึ่งจุดนะครับหกเซนติเมตรครับ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งกลายเป็นหนึ่งจุดนะครับอ่าเท่าไหร่ดีหนึ่งจุดนะครับอ่าเจ็ดเซนติเมตรนะนะครับและผ่านมาสัปดาห์ที่สี่ครับครูแม็กพบว่าวิ สัปดาห์นี้ความยาวไม่เพิ่มเลยอะ ความยาวก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เหมือนเดิมครูแม็กก็ทำไมผมเลี้ยงมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผ่านไปสี่สัปดาห์มันต้องตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสิครับ นักเรียนครับถ้ามันตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า และมันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาสัก สามสี่ ปีเนี่ยเราอาจจะไม่เจอปลาหางนกยูงนะเราอาจจะเจองูก็ได้จริงป่ะโอ้โหตัวยาวเลยเพราะว่าอะไรมันไม่ได้ยาวขึ้นตลอดเออนะฮะมันยาวไปเรื่อยๆแล้วยาวขึ้นยาวขึ้นสักพักหนึ่งมันก็โตเต็มที่โอเคไหมเออนะฮะเหมือนเราเนี่ยนะครับเราเป็นเด็กทารกตัวเล็กเอ๊ะเอ๊ะอ่ะคุณแม่ป้อนกล้วยบด ปรับปรับปรับตัวโตขึ้นตัวโตขึ้นโตมาเป็นเด็กประถมกินนมกินนมตัวโตขึ้นตัวโตขึ้นตัวโตขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเราเองก็ต้องหยุดการเจริญเติบโตจริงไหมฮะถ้าเราไม่หยุดการเจริญเติบโตนะฮะโอ้น่ากลัวมากคุณตาอายุแปดสิบนู่นเลยสูงเท่ากับตึกใบหยกโอเคป่ะไม่ได้นะฮะมันก็ต้องมีการแบบหยุดการเจริญเติบโตนะครับก็ครูแม็กก็สมมุติว่านะครับปลาหางนกยูงของครูแม็กเนี่ยก็มาจอดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรแต่ในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองโอเคไหมอ่านะครับดังนั้นดังนั้นสรุปผลจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะได้ว่าเมื่อเราจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเห็นไหมมีทรายมีนะครับพืชน้ำนะครับแล้วก็ให้อาหารลูกปลากินนะครับทุกวันนะครับห้ามให้อดนะเราพบว่าปลาหางนกยูงจะมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์เลยเห็นไหมนะครับแต่ว่าแน่นอนครับผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องไปทำไมเอ่ยหยุดการเจริญเติบโตที่ความยาวใดสักความยาวหนึ่งโอเคไหมครับซึ่งนะครับที่เราจะวัดความยาวเนี่ยต้องใช้เลย ใช้สายวัดนะครับใช้สายวัดในการวัดความยาวก็นะครับก็ต้องนะครับเอากระชอนไปช้อนนะครับลูกปลาขึ้นมานะครับมันก็จะดิ้นแผลบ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 หาจังหวะดีๆเล็งเล็งเล็งดิ้นแป๊บแป๊บปุ๊บอ่ะเดี๋ยวบี้นะครับเล็งดีๆนะโอเคอ่ะปุ๊บปุ๊บประมาณนี้แล้วก็วัดความยาวบันทึกเอาไว้ครูแม็กแต่ผมผมผ่านไปสี่สัปดาห์ผมออกมาตัวเลขไม่เหมือนครูแม็กเลยครับไม่เหมือนไม่เป็นไรครับปลาของเราคนละตัวกันโอเคไหมนะครับอันนี้ต้องเอาข้อมูลจากที่เราทำการวัดจริงๆมาใส่โอเคนะครับอ่ะสรุปว่าต้องมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นะครับและก็ไปหยุดเจริญเติบโตนะครับอ่ะเมื่อโตเต็มวัยนั่นเองโอเคนะครับผ่านครับกับกิจกรรมนี้ในตอนที่หนึ่งครับต่อมาตอนที่สองครับ แบ่งกลุ่มแล้วสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำ อาหารอากาศที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับแน่นอนครับว่ามีผลต่อการดำรงชีวิตและทำให้มีการเจริญเติบโตนะครับก็ใส่ข้อมูลมาให้ครบนะฮะนำข้อมูลที่ได้จากการสืบค้น มาทำนะครับ รูปแบบต่างๆจะทำแบบไหนก็ได้เช่นแผนภาพแผนผังนะครับใช้กระดาษแข็งที่เตรียมไว้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับเพื่อมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับทีนี้ข้อมูลที่ไปสืบค้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นปลานกยูงนะครับใครสนใจสัตว์ชนิดไหนนะครับก็นะครับสืบค้นข้อมูลกันได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลาหางนกยูงอาจจะเป็นวัวสิงโตอะไรก็ได้นะครับโอเคงั้นครูแม็กขออนุญาตนะครับนี่เลยวาดให้ดู ตอนเป็นเด็กป สาม ครูแม็กไปสืบค้นมา นี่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 นะฮะไปสืบค้นนี่เลยนะครับสิงโตเพราะตอนเป็นเด็กชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ The Lion King นะมาดูสิงโตกันเลยครับฮาซือเป็นยาบาบาชิเชียวามาแล้วครับนี่ ซิมบ้าอ่าซิมบ้าตอนที่แบบว่านะฮะเพิ่งเกิดตัวเล็กเลยสิงโตประมาณนี้นะฮะซิมบ้าอืมอืมนะฮะประมาณนี้สิงโต <laughs> มันเหมือนหมี ไม่เป็นไรสิงโตเอ๊นะครับต้องดุดุมีเขี้ยวเห็นไหมนี่ลูกสิงโตลูกสิงโตต้องการอาหารอ่ะคุณแม่ไปล่ามาเป็นเนื้อเป็นเนื้อของกวางอืมนี่นี่มีกระดูกติดด้วยนะครับย่างมาให้เลยนะอืมควันหอมฉุยนี่คืออาหาร อาหารนะฮะซิมบ้าก็โตขึ้นนะครับโตขึ้นโตขึ้นก็อ่ะนะครับ โตขึ้นก็เป็นสิงโตที่ดุร้ายมากนะครับมีแผงคอ มีแผงคออ่า นะฮะนี่นะฮะปื๊ดอืมนะครับ <laughs> ทำไมขาเกินแป๊บหนึ่งอ่านี่อ่า มีแผงคอต้องการอาหารไหมยังต้องการอาหารอยู่ด้วยเจริญเติบโตมีการเจริญเติบโตนะครับนอกจากอาหารแล้วก็ยังต้องการใครอีกครับต้องการน้ำนะครับและซิมบ้าตอนเป็นเด็กและซิมบ้าตอนโตเห็นไหมสิงโตชื่อซิมบ้าน่ารักเชียวนะฮะมีจมูกเอาทำไมเอาไว้หายใจก็คือต้องการอาอากาศนั่นเองครับโอเคนะเวลาวาดอาหารก็ไม่ต้องวาดหญ้ามานะครับสิงโตไม่กินหญ้านะครับวาดเป็นน่องไก่นะครับเออนะฮะน่องกวางมาเลยนี่คือรูปของครูแม็กแล้วก็ออกมา present นะครับออกมานำเสนอแต่ว่าคุณครูเขาจะให้คะแนนเพิ่มถ้าเกิดเราระบายสีให้สวยงามนะฮะสิงโตตัวสีอะไรดีสีเหลืองเหลืองน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมอ่านั่นคือแบบสมจริงแต่ว่าเรามีจินตนาการสิงโตตัวสีชมพูน่ารักลายหัวใจแล้วกันนะลายแบบอ่าลายแบบหัวใจสีม่วงนี่น่ารักนะอันนี้ก็อ่าโดนหักคะแนนนะครับ โอเคได้หมดเลยใครชอบแบบไหนทำเลยให้เวลาทำสามสิบนาทีลุยไป ปิ้งโอเคครับเสร็จเรียบร้อยมาดูของกลุ่มนี้อ๋อออกมา present กันเลยนะครับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์มีใครบ้างครับนักเรียนป สาม ช่วยกันตอบเร็วมีอาหารวัวต้องกินอะไรกินหญ้านะครับกินอะไรเอ่ยอ่ามีน้ำด้วยนะครับนี่ต้องแลบลิ้นกินน้ำแลบลิ้นกินน้ำแผลบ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 แล้วก็มีอากาศครับนี่อากาศสูดเข้าไปสูดเข้าไปสูดเข้าไปเรียบร้อยโอเคนะครับแน่ใครเลือกวัวก็ได้แบบนี้ใครเลือกสิงโตก็ได้แบบครูแม็กนะครับเอาแบบอื่นก็ได้งูนะครับสุนัขแมวได้หมดเลยนะครับวาดสวยๆนะอ่าเรียบร้อยมาลองตอบคำถามกันดีกว่าครับในข้อนี้ครับ นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เราเลี้ยงปลาใช่ไหมอ่าเราเลี้ยงปลางั้นมาถามเกี่ยวกับปลาครับปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำสามารถหายใจได้อย่างไรนะครับอ๋อก็จะมีหนึ่งใช้ผิวหนังใช้ผิวหนังในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในน้ำครับในน้ำจะมีแก๊สออกซิเจนละลายอยู่แล้วปลาก็ใช้ผิวหนังในการหายใจอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เริ่มไม่คุ้นละปลาใช้ผิวหนังเหรอปลาใช้อะไรนะ ใช้ใช้เหงือกนั่นเองครับปลาใช้เหงือกในการหายใจไม่ใช่ผิวหนังนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับอันไหนมีคำว่าผิวหนังเนี่ยครูแม็กขอกาทิ้งก่อนเลยมีคำว่าผิวหนังไม่เอานะครับแล้วก็มีเขาผิวหนังไม่เอาหนึ่งกับสี่หายไปวัดใจละใครตอบได้เก่งมากเลยนะครับ เอาข้อสามมาปลาขึ้นมาบนบก <laughs> ว่างๆก็ขึ้นมาหายใจไม่ได้นะขึ้นมานี่เราจับกินเลยนะอ่านี่ตอบข้อที่สองครับได้รับแก๊สออกซิเจนก็คือใช้เหงือกในการหายใจนั่นเองครับครูแม็กครับปลาต้องกินอาหารครับผมเพิ่งทำการทดลองมาปลาหางนกยูงกินอาหาร แล้วก็มันก็หายใจด้วยผมเห็นหายใจโอ้แต่ผมอยากรู้จังเลยครับเนี่ยว่า มปลาเราต้องกินน้ำไหมครับเนี่ยปลาต้องกินน้ำเพราะปลาเป็นสัตว์และเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับปลาไม่ต้องไปหาน้ำนะคนต้องไปซื้อน้ำกินสัตว์ต้องไปที่แหล่งน้ำแต่ปลาเนี่ยมันก็ดูดน้ำเข้าไปกินเลยนะครับกินน้ำก็มีการปัสสาวะออกมาด้วยเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันกินน้ำแล้วมันก็ทิ้งช่องออกมาน้ำก็อยู่รอบตัวมันอยู่แล้วนึกออกมานะครับอ่าเรียบร้อยตอบข้อที่สองนะครับใครตอบถูกยกมือขึ้นโอเคเก่งมากเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นการเน้นย้ำนะครับและให้พวกเราได้เสาะหาความรู้กันด้วยตัวเองนะครับทำให้เรามั่นใจนะครับว่าสัตว์นั้นต้องการอาหารต้องการน้ำและก็ต้องการอากาศนะครับจบกันไปเรียบร้อยนะครับกับคาบเรียนนี้นะครับใครที่รู้สึกว่าเนื้อหาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกทีทุกทีนะครับก็ต้องทบทวนกันเป็นประจำนะครับกับหนังสือเล่มนี้หนังสือวิทยาศาสตร์ป สาม เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับและพบกับครูแม็กได้ใหม่ในคาบเรียนหน้าครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education